นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Good Life Lessons from the World's Longest Study on Happiness ของ Robert Waldinger ผมเฝ้ารอคนเขียนคนนี้มานานหลายปีเพราะผมเชื่อว่าคนเขียนคนนี้จะมาเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนทั่วไปที่ไม่เชื่อว่าชีวิตที่ดีนั้นจะสามารถเสริมสร้างขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ตามผมก็ยังมีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตที่ดีนี้มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวมันมีแต่ว่าเราต้องถามตัวเราเองให้ดีๆว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยเราสามารถจะมีหรือสร้างชีวิตที่ดีได้หรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเราตั้งคำถามไปที่ว่าชีวิตที่ดีคืออะไรผมก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะตอบว่าโอ้เราต้องมีเงินต้องมีทองต้องมีแฟนที่ดีเราต้องมีสิ่งต่างๆที่ดีรายล้อมตัวเราแน่นอนว่าชีวิตที่ดีนี้มันก็เหมือนว่าเราต้องเติมในทุกๆตำแหน่งและวงเล็บกับมันว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความจริงอีกแง่มุมหนึ่งแต่ไงแล้วสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็จะมาทำให้เราเบิกเนตรกันทุกๆคนเลยว่าชีวิตที่ดีนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมีเงินทองมากมายแค่ไหนเราจะมีแฟนที่ดีมากน้อยเพียงใดหรือเราจะมีเพื่อนที่ดีรายล้อมไปหมดเลยแต่อยู่ที่ว่าเราจะสามารถสร้างหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดได้หรือเปล่านี่แหละจะเป็นคีย์พอยต์และเป็นกุญแจสำหรับไขประตูไปยังความสุขของชีวิตซึ่งก็เป็นคำตอบว่าชีวิตที่ดีนี้จำเป็นจะต้องประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ที่ดีและเราจำเป็นจะต้องมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่เรามอบให้ทุกๆวันไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามบนโลกใบนี้สิ่งที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ชัดที่สุดก็คือแล้วเราสามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นได้จริงๆหรือเปล่าถ้าวันนี้เราไม่มีใครถ้าวันนี้เรามีแต่เงินเรามีแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุรอบตัวเราไปหมดเลยเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้อะไรได้อีกแล้วเพราะว่าเราจะเจอหนังสือเล่มนี้ช้าเกินไปเราจะคิดปรุงแต่งไปเองว่าระบบทุนนิยมนี้จำเป็นต้องหาเงินเมื่อยังไงเราก็ต้องมีเงินเพื่อจุนเจือชีวิตของตัวเองนี่หรือเปล่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากมันผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าจากคำถามมาสู่คำตอบในเรื่องที่ว่าชีวิตที่ดีคือสิ่งใดมันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างผมคิดว่าการที่เราจะมีชีวิตที่ดีได้นั้นเราต้องเริ่มต้นจากการตั้งคำถามก่อนเมื่อเราตั้งคำถามเราจะแสวงหาคำตอบแล้วเราก็จะพบเจอคำตอบของตัวของเราเองจริงๆแล้วชีวิตที่ดีไม่มีสิ่งที่มันเป็นค่าเฉลี่ยตายตัวอย่างเช่นเราจำเป็นจะต้องมีความสุขเท่าคนนั้นเราจำเป็นจะต้องมีเข้าคนนี้หรือเราจะคิดว่าเฮ้ยการที่เรามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราจะต้องมีความสุขเพิ่มขึ้นผมเห็นหลายคนเลยที่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องความสุขเขาไม่ได้เชื่อว่าเขาสมควรได้รับความสุขฟีลประมาณว่า deserve to be happy คนเหล่านั้นเขาจะไม่สามารถที่จะมีความสุขในชีวิตได้เลยเขาจะไม่เชื่อของเขาว่าชีวิตที่ดีเป็นอย่างไรเพราะชีวิตของเขาเกิดขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ที่จะปกปิดปิดบังซ่อนเร้นและพยายามจะทำให้ชีวิตของเขาแย่ลงโดยที่เขาไม่รู้ตัว หลายคนที่กำลังทำแบบนี้ผมอยากจะเตือนและแนะนำอย่างยิ่งว่าให้หยุดการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่เพราะสิ่งที่คุณทำเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้จริงเพราะชีวิตที่ดีจะต้องประกอบและวงเล็บไปด้วยคำว่าดีเท่านั้นถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนไม่ดีคิดไม่ดีไม่เคยเปิดใจรับอะไรสักอย่างหนึ่งเลยคุณจะไม่รับพลังบวกและพลังที่ดีกลับคืนสู่ไปยังที่ตัวของคุณเองแล้วเมื่อนั้นคุณจะไม่มีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนคลิปที่โด่งดังใน Ted Talk สิบ อันดับแรกก็คือคลิปที่ว่าด้วยเรื่องข้อมูลวิจัยหลายชั่วอายุคนที่มีอะไรเป็นปัจจัยให้ชีวิตมีความสุขคำถามของคนเขียนนั่นก็คืออะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตคนหนึ่งมีความสุขอย่างแท้จริงผมคิดว่ามันคือ longest study การศึกษาที่ยาวนานมากที่สุดของการหาข้อมูลเลยเราก็ยังมีความเชื่อว่าหลายเจเนอเรชันหลายยุคสมัยหลายสิ่งหลายอย่างที่คนเขียนได้พยายามเน้นย้ำว่าทำไมคนบางคนถึงมีความสุขมากกว่าอีกคนหนึ่งทำไมคนคนหนึ่งเขามีความทุกข์มากกว่าอีกคนหนึ่งเพราะสิ่งเดียวกันนั่นก็คือคนที่เขามีความสุขมากอีกคนหนึ่งเขาก็มักจะเป็นคนที่รักษาความสัมพันธ์มากกว่าและเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิตมวลรวมอย่างไรบ้างเขามักจะคิดหน้าคิดหลังเขามักจะวางแผนก่อนแต่คนที่ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตเขาก็มักจะคิดว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญหลักของเวรและกรรมมันนี่มีอยู่จริงวันนี้ฉันทำอย่างนี้ฉันก็ไม่ได้หวังให้ฉันจะดีกว่านี้หรือไม่ดีกว่านี้หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านั้นมันหมายความว่าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรและเขาก็ไม่รู้ชัดว่าความสัมพันธ์ที่เขากำลังสร้างอยู่ในทุกวันนี้ก็คือเขาจะสร้างความสัมพันธ์แบบลมๆหรือแบบปลอมๆขึ้นมาหน้าที่ของเราก็คือย้อนกลับที่ตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องการสิ่งใดวันนี้ฉันปรารถนาในสิ่งที่อนาคตฉันมองย้อนกลับมาฉันจะมีความสุขกับมันจริงๆหรือเปล่าอย่าลืมตั้งคำถามให้ละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุดในชีวิตว่าเรานั้นมีความสุขกับณวันนี้จริงๆไหมยังไงแล้วผมก็มีความเชื่ออยู่เสมอว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันย่อมมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเราอย่างเช่นมันมอบความเข้าใจความอบอ้อมอารีความเมตตากรุณาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ลึกๆแล้วมนุษย์เราต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วให้เราเชื่อว่ายังไงก็ตามในโลกใบนี้มันก็มีสิ่งที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงเราต้องการให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งเดียวและเป็นสิ่งแรกในการทำให้คนคนหนึ่งเมื่อแก่ตัวลงไปจะสามารถมีความสุขในชีวิตในระยะยาวเมื่อชีวิตมาบอกกับเราว่าให้เรามีความสุขกับปัจจุบันและเมื่อชีวิตมาบ่งชี้ว่าให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราจะมีความสุขได้อย่างไรถ้าเกิดสมมติเรามีแต่เงินทองเรามีแต่วัตถุรายล้อมตัวเราเต็มไปหมดแต่เวลาเราจะไปหาใครไปปรึกษาใครเราไม่มีคนเหล่านั้นเลยทุกวันนี้ผมพยายามปรึกษาผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้นเพราะผมเชื่อว่าผมกำลังสูงวัยขึ้นทุกๆวันในณวันนี้ผมกำลังจะเข้าเลขสามแล้วซึ่งผมก็ตื่นเต้นกับมันเพราะว่ามันคือ thirty something มันคืออายุสามสิบที่มันเป็นก้าวแรกของผมแต่ยังไงแล้วก็ตามในสิ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันก็คือคนเราไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไปไม่มีความสัมพันธ์ไหนอยู่กับเราตลอดไป ทุกคนมีโอกาสที่จะจากเราไปทุกเวลา วันนี้เรามัวแต่หาเงินหาทอง มัวแต่หลอกล่อคนอื่น จนลืมเข้าใจตัวเอง จนลืมว่าสิ่งที่อยู่กับเราจริงๆก็คือตัวของเราเองเนี่ยแหละ เราจงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองไม่ดีกว่าเหรอ ทำไมเราต้องมัวแต่ไปเอาเปรียบคนนั้นไปเอาเปรียบคนนี้ พอเขาหมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งเขาไป สิ่งเหล่านี้เหรอเป็นสิ่งที่คุณจะมีความสุขจริงๆกับโลกใบนี้ นั่นคือคำถามที่ต้องย้อนกลับมาถามที่ตัวเราเองว่า วันนี้คุณปรึกษาผู้ใหญ่พอหรือยัง เขาเนี่ยแหละจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเรา คอยให้คำแนะนำและคอยสนับสนุนในสิ่งที่เราเป็น แล้ววันหนึ่งพอเขาไม่อยู่ คุณจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดี อย่างสิ่งที่สังคมนั้นปรารถนาให้มันเป็นไป ส่วนสิ่งที่จะลดทอนความสุขในชีวิตลงไปนั่นก็คือ ความสำเร็จชื่อเสียง เกียรติยศ และการยอมรับที่ไม่ได้มาจากความสัมพันธ์แบบยั่งยืน เมื่อมีผู้คนชื่นชมคุณเต็มฮอลล์สเตเดียมเลย เป็นพันคนหมื่นคน แต่คนเหล่านั้นคุณไม่ได้รู้จักเขา แม้แต่นิดเดียว แน่นอนคุณอาจจะชื่นชมตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด แต่ลึกๆคุณจะโหวง คุณจะกลวงอยู่ภายใน เพราะคุณจะไม่รู้สึกสัมผัสในสิ่งที่คุณนั้นได้รับจริงๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้คนนั้นชอบคุณแค่เปลือกนอก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้คนนั้นชอบคุณเพียงแค่ความสวยงาม วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะจางหายไป คุณต้องแสดงตัวตน คุณต้องคบหาและรักษาความสัมพันธ์ที่จิตใจเอาไว้ให้ดีที่สุด นำเสนอความเป็นตัวเอง นำเสนอความดี นำเสนอว่าฉันมีความภูมิใจอะไรบ้างในชีวิต นี่แหละจะเป็นสิ่งที่เป็นสาระของความสัมพันธ์ ที่ยึดที่ยืนของความสัมพันธ์ก็คือ เรามีอะไรบ้าง แบ่งปันเขาได้ไหม ช่วยเหลือเขาได้บ้างหรือเปล่า ให้เวลารับฟังเขาดีไหม ปลอบประโลมจิตใจคนอื่นเป็นหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นน้ำเย็นให้กับผู้คนมากมาย เราก็มักจะได้รับน้ำเย็นกลับคืนมาอยู่เป็นประจำ จงเป็นกำลังใจกับผู้อื่นก่อน เราจึงได้รับกำลังใจกลับคืนมา นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตที่ดี สุดท้ายนี้อย่าลืมที่จะทบทวนชีวิตที่ผ่านพ้นมา วันนี้เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่เปลี่ยนวิถีชีวิตไปในทางที่ดีได้ ให้น้อมนำมาปรับใช้อย่างมีวิจารณญาณเสมอ หน้าที่ของทุกๆคนในวันนี้ก็คือตามหาชีวิตที่ดีในแบบฉบับของตัวเอง คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ที่มากมาย แต่ผมยังเชื่ออยู่เสมอว่าความสัมพันธ์ที่ดี มีเพียงแค่หนึ่งหรือสองคน หนึ่งหรือสองสิ่ง อาจจะดีกว่าที่คุณไม่มีอะไรเลย จงรักษาความสัมพันธ์เมื่อคุณเห็นว่าเขาดีพอกับชีวิตของเราจริงๆ ถ้าเขาสามารถที่จะพัฒนาชีวิตของเราได้จริง จงน้อมรับเปิดรับ และให้เขาสอนเราอย่างสิ่งที่เรานั้นควรจะเป็นไป อย่าพยายามเพิกเฉย อย่าพยายามผลักไสไล่ส่ง เรียนรู้ว่าคนที่มีค่าจริงๆ เขาจะรักษาเราและเห็นค่าเราตั้งแต่แรก เขาไม่รอเวลาให้เราจากเข้าไปก่อน แล้วเขาถึงจะมาทักเรา หรือว่าอยากที่จะมาคบหากับเราอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริง ยังไงแล้วเราก็ต้องปรับไปตามบริบทที่เรายืนอยู่ อย่าลืมเด็ดขาดว่าชีวิตที่ดีจะต้องประกอบด้วยความสัมพันธ์ที่ดีเท่านั้น รักษามันให้ดีที่สุดและยาวนานที่สุด เมื่อวันหนึ่งคุณแก่ตัวลงไปเป็นผู้สูงวัย มันก็จะได้รับการยอมรับจากเด็ก คนรุ่นหลัง หรือแม้ทั้งตัวของคุณเอง ทำแบบนี้ต่อไป อย่าหยุดเดิน อย่าวกกลับ ไม่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่น ถ้าวันนี้คุณไม่เคยทำ ทำซะ รักษาความสัมพันธ์เอาไว้บ้าง อย่ามัวแต่เอาประโยชน์ หรือดึงประโยชน์ของผู้อื่นโดยส่วนเดียว สิ่งนั้นจะไม่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้จริง ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ